มาข้อที่แปดนะครับ เขาบอกว่าคลื่นกลเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็ว สอง เมตรต่อวินาที เมื่อพิจารณาอนุภาคหนึ่งที่ตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่ง ในตัวกลางพบว่าความสัมพันธ์ระหว่างการกระจัดกับเวลาเป็นดังกราฟ ณ เวลาหนึ่ง อนุภาคสองอนุภาคใดๆ ในตัวกลางที่มีเฟสต่างกันพายส่วนสี่เรเดียนจะอยู่ห่างกันกี่เมตร ก็คือเขาถามหาว่าไอระยะเฟสที่มันต่างกันพายส่วนสี่เรเดียนเนี่ย มันจะอยู่ห่างกันเป็นระยะกี่เมตรนั่นเองนะครับ อันนี้สรุปใจความง่ายๆเนาะ วิธีการก็คือเราจะเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะ เทียบบัญญัติไตรยางศ์ก็คืออ่ะถ้าหนึ่งแลมด้ามันเฟสต่างกันก็คือสองพายเรเดียนใช่ไหมครับ เราก็จะไปหาไอตัวหนึ่งแลมด้าออกมาก่อน เพื่อมาเทียบกับตัวนี้หนึ่งแลมด้าเราจะนำไปหาอะไรได้อีกหนึ่งแลมด้าเราสามารถนำไปหาความเร็วได้นำไปหาการกระจัดได้ โอเคนะครับ เรามาดูระยะหนึ่งแลมด้าของคลื่นเนี่ย ถ้าจากรูปที่เขาให้มามันจะมีระยะเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือคลื่นหนึ่งลูกนะครับ อันนี้คือหนึ่งแลมด้าของมันหนึ่งแลมด้าของมันเราสามารถทราบความถี่ได้จากสมการ v เท่ากับ f แลมด้าในโจทย์เขาให้อัตราเร็วมา สอง เมตรต่อวินาที เพราะฉะนั้น v เราทราบละก็คือสองอ่ะความถี่เราไม่รู้เราติดไว้แลมด้าแลมด้าเรารู้ไหมว่ามันคือเท่าไหร่แลมด้าเราก็ไม่รู้อีกว่ามันคือเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะหาตัวไหนออกมาก่อนดี เราไปหาความถี่ออกมาก่อนครับ เราไปหาไอ้ตัวความถี่ออกมาก่อนอ่าหาจากไหนเอ่ย หาจากกราฟตัวนี้ครับ อันนี้คือเคลื่อนที่ครบหนึ่งรอบ แล้วเขาให้อะไรมา เขาให้เวลาในการเคลื่อนที่มาครับ สมการของความถี่หรือ f เนี่ย ก็คือจำนวนรอบต่อเวลาคลื่นตัวนี้เคลื่อนที่หนึ่งรอบใช่ไหม เอาแค่ระยะหนึ่งรอบของมันนะนะใช้เวลาเท่าไหร่ครับ นี่หนึ่งรอบเนาะ ใช้เวลาไป ศูนย์จุดห้า มาหนึ่งก็คือ ก็คือไม่เอาตัวนี้ ตัวนี้ตัดไปเลย มันก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ ใช้เวลาไปทั้งสิ้นสองวินาที ก็คือตัดจุดห้าออกไป เพราะฉะนั้นความถี่ก็จะได้ออกมาเป็นศูนย์จุดเท่าไหร่ฮะ ศูนย์จุดห้า เฮิรตซ์ได้ความถี่ออกมาแล้ว พอได้ความถี่ออกมาแล้ว เราก็สามารถหาไอ้ตัวแลมด้าได้นะครับ ก็จะเป็นสองเท่ากับ ศูนย์จุดห้า คูณแลมด้า แลมด้าก็จะเป็นสองส่วน ศูนย์จุดห้า เท่ากับกี่เมตรครับ เท่ากับสี่เมตร นะพอได้แลมดาแล้ว ก็เอามาเทียบบัญญัติไตรยางศ์ เมื่อหนึ่งแลมดาเท่ากับสี่เมตร เท่ากับสองพาย แล้ว พายส่วนสี่ นะพายส่วนสี่เรเดียนเนี่ยมันจะเท่ากับกี่เมตรผมให้เป็น x เมตรแล้วกัน นะสองพาย เท่ากับสี่เมตร แล้วพายส่วนสี่เท่ากับ x เมตรเราเทียบบัญญัติไตรยางศ์แบบนี้ จากนั้นก็คูณไขว้ครับแก้สมการออกมา ก็จะได้เป็นสอง พาย x เท่ากับ สี่คูณกับพายส่วนสี่ พายตัดกันพายตัดกัน สี่กับสี่ตัวนี้ตัดกันได้ก็จะเป็น สอง x เท่ากับหนึ่งเพราะฉะนั้น x ก็เลยเท่ากับ หนึ่งส่วนสองหรือ ศูนย์จุดห้า เมตรนั่นเอง อันนี้ก็คือระยะ ที่มีเฟสต่างกันพายส่วนสี่เรเดียนจะมีระยะห่างก็คือ ศูนย์จุดห้า เมตร คำตอบก็คือข้อ สี่นะครับ โอเคเนาะ ไปดูข้อถัดไปนะครับ มาข้อที่เก้านะครับเขาบอกว่า ปลายเชือกด้านซ้ายของเชือกเส้นหนึ่งถูกตรึงอยู่กับที่ เมื่อสะบัดปลายเชือกด้านขวาทำให้เกิดคลื่นในเส้นเชือกสองคลื่นนะครับที่มีรูปร่างต่างกัน เคลื่อนที่ในทิศทางเดียวกันด้วยอัตราเร็วหนึ่งเมตรต่อวินาที รูปร่างคลื่นณเวลาหนึ่งเป็นดังภาพ อ่ะอันนี้ข้อนี้อาจจะใช้จินตนาการเยอะนิดหนึ่งนะครับ คลื่นเขาบอกว่ามันเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วหนึ่งเมตรต่อวินาทีใช่ไหมเพราะฉะนั้น ในเวลาหนึ่งวินาทีเนี่ยคลื่นมันจะขยับไปได้หนึ่งเมตรอ่ะผมจะพิจารณาจากเส้นบนก่อนนะ อันนี้คือเส้นข้างบนนะครับ ระยะหนึ่ง สอง สามเมตรแล้วก็ สี่เมตรนะครับ ผ่านไปหนึ่งวินาทีไอ้คลื่นลูกเนี้ยมันจะขยับมา อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ t เท่ากับ หนึ่งแล้วกันเนาะ แล้วคลื่นลูกนี้ล่ะมันจะขยับไปอยู่ไหน อ่าเขาบอกว่าเชือกปลายตึงแน่นไอ้เชือกปลายตึงแน่นแหละเวลามันกระทบ กับจุดนี้นะครับมันจะสะท้อนกลับนะครับสะท้อนกลับแบบเฟสตรงข้ามเลยก็คือ กลับในทิศนี้นะทำมุม หนึ่งร้อยแปดสิบองศาโอเคเนาะ อ่ะอันนี้คือระยะเวลา t เท่ากับหนึ่ง พอ t เท่ากับสอง นะ t เท่ากับสองไอ้คลื่นสองคลื่นเนี้ยมันจะมาประกบกันแบบนี้ครับ นะ t เท่ากับสองนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ t เท่ากับสอง ไอ้คลื่นลูกนี้มันก็จะขยับมาอยู่ช่องนี้ ปึ๊บ แล้วคลื่นลูกนี้มันก็จะขยับมาอยู่ช่องนี้เหมือนกัน เพราะไอ้ลูกนี้มันเคลื่อนที่มาข้างหน้า เคลื่อนที่มาข้างหน้า ส่วนนี้ ส่วนไอ้คลื่นลูกเนี้ย พอมันสะท้อนกลับ มันก็จะเคลื่อนที่ถอยหลังไปแบบนี้ นะ พอคลื่นสองคลื่นนี้มาเจอกัน ความสูงมันเป็นยังไงครับ มันเท่ากัน เวลามันสะท้อนกลับ มันก็จะหักล้างกัน เพราะฉะนั้นภาพที่เกิดขึ้น ถ้าพิจารณาแค่สองคลื่นลูกนี้นะ มันจะกลายเป็นเส้นตรงแบบนี้เลยนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ แต่เราอย่าลืมว่ามันมีคลื่นอีกลูกหนึ่ง มันมีคลื่นอีกลูกหนึ่งที่เคลื่อนที่เป็นยังไงครับ ที่มันเคลื่อนที่ไปในทิศเดียวกัน อ่ะ ผมจะใช้เป็นสีแดงแล้วกัน คลื่นอีกลูกหนึ่งมันเคลื่อนที่มาทางนี้เหมือนกัน อ่ะ อันนี้ตอน t เท่ากับศูนย์ สีแดง t เท่ากับศูนย์ แต่ถ้ามันผ่านไปหนึ่งวินาที อ่ะ มันผ่านไปหนึ่งวินาที ไอ้เส้น ไอ้คลื่นลูกข้างล่างเนี่ย มันจะไปอยู่ตรงไหนครับ มันก็จะมาอยู่ตรงนี้ฮะ มันก็จะเคลื่อนที่มาอยู่ตรงนี้ ปึ๊บ พอมันมาถึง ถึงโคนเชือกนะครับ ถึงโคนเชือกมันก็จะสะท้อนกลับ ปึ๊บ อ่ะ ผมวาดตรงรูปใหม่แล้วกัน อันนี้ t เท่ากับหนึ่ง พอ t เท่ากับสองครับ มันก็จะสะท้อนกลับขึ้นมาข้างบน ก็จะเกิดเป็นคลื่นลูกนี้ อันนี้คือ t เท่ากับสองนะ ปึ๊บ เพราะฉะนั้นเมื่อเวลาผ่านไปสองวินาที ภาพที่เกิดขึ้นก็เลยเป็นภาพนี้นะครับ อันนี้มันหักล้างกันไปหมดละ ภาพที่เกิดขึ้นจะเป็นภาพนี้ เราก็มาดูว่า ช้อยไหนที่มันตรงกับภาพที่เราได้ คำตอบก็คือข้อที่หนึ่งนะครับ โอเคเนาะ ไปดูข้อต่อไปนะครับ
ต่อมาข้อที่สิบนะครับ เขาบอกว่าในการเตรียมงานจุดพลุใกล้ชุมชนหนึ่ง ผู้จัดงานทำการตรวจสอบระดับเสียง โดยทดสอบจุดพลุที่ทำให้เกิดเสียงที่มีความถี่ประมาณ หนึ่งพัน เฮิรตซ์ ในสถานที่เตรียมจัดงานพบว่าที่ระยะห่างจากจุดทดสอบ สิบห้า เมตร วัดระดับเสียงได้ก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบ เดซิเบล อันนี้ก็คือเป็นกราฟของระดับเสียงที่เขาให้มานะครับ แล้วก็กราฟของความถี่ที่มันสัมพันธ์กันเนาะ เขาบอกว่ากำหนดให้ความสัมพันธ์ระหว่างระดับเสียงและความเข้มเสียง กับความถี่ที่คนในชุมชนนี้ได้ยินเป็นดังกราฟ จากผลการทดสอบและกราฟข้างต้น บริเวณที่จุดพลุควรอยู่ห่างจากจุดชุมชนอย่างน้อยกี่เมตร คนในชุมชนจึงจะได้ยินเสียงในระดับเสียงที่ไม่เกินขีดเริ่มของการเจ็บปวด วิธีการก็คือเราจะพิจารณาที่ความถี่ หนึ่งพัน เฮิรตซ์ ว่าไอ้ที่ความถี่ หนึ่งพัน เฮิรตซ์เนี่ย ระดับเสียงเท่าไหร่มันถึงจะถึงขีดเริ่มของการเจ็บปวดนะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้ หนึ่งพัน เฮิรตซ์นะ ขีดเริ่มของการได้ยินก็คือ ศูนย์ เดซิเบล นะครับ แต่ว่าขีดเริ่มของการเจ็บปวดมันก็คือประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เดซิเบลแล้วกันอ่ะ ผมตีไป หนึ่งร้อยยี่สิบ เดซิเบลนะครับ แต่เราอยากรู้ว่าไอ้ที่ระยะตรงเนี้ยนะทำยังไงมันถึงจะได้ยินเสียง หนึ่งร้อยยี่สิบ เดซิเบล เขาให้ระยะ สิบห้า เมตรได้ยินเสียง หนึ่งร้อยสี่สิบ เดซิเบลใช่ไหม แล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ เดซิเบลเนี่ยมันจะคิดเป็นระยะกี่เมตร พอพอนึกภาพออกไหม สมการที่เราจะใช้ก็คือสมการ บีตาเท่ากับ สิบ ล็อก i ส่วนด้วย i ศูนย์ ทีนี้บีตามันจะมีสองค่าใช่ไหมครับ มี อ่า หนึ่งร้อยสี่สิบ กับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ซึ่งผมจะให้ บีตาหนึ่งเนี่ยนะเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบ เดซิเบล ส่วนเบต้าสองก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เดซิเบลนะที่เราจะทดสอบไม่ให้มันเกิน อ่า ที่เราจะหาระยะที่มันความดังไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ เดซิเบล เราจะหาระยะตัวนี้ นี้ผมให้เป็น อาร์ สอง แล้วกัน ส่วนตัวนี้ผมได้ อาร์ หนึ่ง มาแล้วก็คือ อ่า สิบห้า เมตร พอเรารู้ บี หนึ่ง อ่ะ เราก็แทนในสมการ บี หนึ่ง เท่ากับ สิบ ล็อก ไอ หนึ่ง ส่วน ไอ ศูนย์ มันก็จะไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับ เพราะว่า บี หนึ่ง ไอ หนึ่ง ไอ ศูนย์ เรารู้แล้ว แต่เราจะมาหาโดยใช้การจับสองสมการหารกัน เพื่อหาอีกตัวหนึ่งออกมา โอเคไหมอ่ะ บี หนึ่ง เรารู้ บี สอง เรารู้อ่ะ บี สอง ก็เท่ากับ สิบ ล็อก ไอ สอง ส่วน ไอ ศูนย์ อันนี้ให้เป็นสมการที่หนึ่ง นี่ให้เป็นสมการที่สอง จับสองสมการหารกัน เอาผลล็อกหารกัน ล็อกผลหารจึงเท่ากับล็อกผลลบ มาดูว่าอะไรที่จะเอาไปลบ อะไรที่จะเอาไปหาร ตัวที่เอาไปลบก็คือ บี หนึ่ง ลบ บี สอง นะครับ เอาไปลบกัน ส่วนตัวข้างหลังก็จะเป็น สิบ ล็อก i i หนึ่ง ส่วน i สอง i I หนึ่งส่วน I สอง เพราะว่ามันหารกันเนาะ I ศูนย์มันก็จะตัดกัน โอเคนะ ทีนี้จาก I เท่ากับ P ส่วน A นะครับ อันนี้เรื่องระดับความเข้มเสียงเนาะ I เท่ากับ P ส่วน A P นะมันเป็นพลุตัวเดียวกัน P มันก็ต้องเท่ากัน P หนึ่ง เท่ากับ P สอง พลุตัวเดียวกัน A มันเท่ากับ สี่ พาย r กำลังสอง ก็แทนค่าเข้าไปเป็น P ส่วนด้วย สี่ พาย r กำลังสอง เพราะฉะนั้นผมจัดรูปสมการครับ เป็น สิบ ล็อก I หนึ่ง ก็จะเป็น P หนึ่ง ส่วน สี่ พาย R หนึ่ง ยกกำลังสอง ส่วนด้วย P สอง ส่วน สี่ พาย R สอง ยกกำลังสอง โอเค เท่ากับ B หนึ่ง ลบ B สอง ตัวไหนที่ตัดกันได้ ก็จะมี P ตัดกันได้ เพราะว่า P หนึ่ง เท่ากับ P สอง พูตัวเดียวกัน แล้วก็ สี่ พายก็ตัดกันได้ ส่วน R สอง ยกกำลังสองตัวนี้ก็ย้ายขึ้นไปข้างบน กลับส่วนเป็นเศษ กลับเศษเป็นส่วนขึ้นไปคูณ ก็จะได้เป็น สิบ ล็อก R สอง ยกกำลังสอง ส่วนด้วย R หนึ่ง ยกกำลังสอง B หนึ่ง ลบ B สอง ตัวนี้ก็จะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ ลบ หนึ่งร้อยยี่สิบ จากนั้นก็คำนวณสมการออกมาเนาะ นี้เราต้องใช้พื้นฐานเรื่องลอการิทึมนิดนึงนะครับ ก็จะเป็น ยี่สิบ เท่ากับ สิบ ล็อก R หนึ่ง R สอง ส่วน R หนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังสอง สิบ ตัวนี้ก็ย้ายไปหารได้ก็จะเหลือ สอง เท่ากับ ล็อก R สอง ส่วน R หนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังสอง ฐานล็อก ฐานล็อกตัวนี้มันเป็นฐานสิบถูกไหม ก็เอาสิบตัวนี้ไปดันสองก็จะเป็นสิบยกกำลังสองเท่ากับ R สอง ส่วน R หนึ่ง ยกกำลังสอง สิบยกกำลังสองคือหนึ่งร้อยนะ R สองเป็นเท่าไหร่ล่ะ ไม่รู้ติดไว้ R หนึ่งมันก็คือ สิบห้าเมตรนะครับ จับทั้งหมดยกกำลังสอง ก็จะได้เป็น R สอง ยกกำลังสองส่วนด้วย สองร้อยยี่สิบห้านะ เท่ากับหนึ่งร้อย ย้ายขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็น สองร้อยยี่สิบห้า คูณหนึ่งร้อย เท่ากับ อาร์ สอง ยกกำลังสอง ทีนี้ก็ถอดรูทออกมา นี้ถอดรูทออกมาได้เป็น สิบห้า คูณกับ สิบ นะครับ สิบห้า คูณกับ สิบ เท่ากับ R เดียวนะครับ อาร์ สอง ตัวเดียวเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร โอเค ตัวไหนเอ่ย ตอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร คำตอบก็คือข้อ ข้อสามนะครับ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบ กำลังสอง หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนั่นเอง โอเคเนาะ อันนี้ก็คือเป็นระยะที่จะต้องจุดพลุห่างจากชุมชน มันถึงจะทำให้ระดับเสียงนะครับ ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ เดซิเบล ที่ความถี่ หนึ่งพัน เฮิรตซ์ โอเคนะครับ ไปดูข้อต่อไป
ต่อมาข้อที่ สิบเอ็ด นะครับ เขาบอกว่านักเรียนศึกษาการบีดของเสียงระหว่างแหล่งกำเนิดเสียงหนึ่งที่มีความถี่ สี่ร้อยสามสิบห้า เฮิรตซ์ กับส้อมเสียงสี่อัน ที่มีความถี่ของเสียงดังตาราง เขาก็ให้ส้อมเสียง A B C D มา แล้วก็ความถี่ขนาดต่างๆมานะครับ เขาบอกว่าถ้าต้องการให้เกิดบีดระหว่างเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียง กับเสียงจากการเคาะส้อมเสียงหนึ่งอัน โดยมีความถี่บีดเท่ากับ ห้า เฮิรตซ์ ควรเลือกใช้ส้อมเสียงใด และเสียงดังกล่าวจะมีเสียงเป็นจังหวะกี่ครั้งใน สอง วินาที โอเค อ่ะ มีแหล่งกำเนิดเสียงที่มีความถี่ สี่ร้อยสามสิบห้า สามสิบห้า เฮิรตซ์ เราจะเลือกใช้ส้อมเสียงตัวใดที่ทำให้มีความถี่บีดเท่ากับ อ่า ห้า ครั้งใช่ไหม ห้า เฮิรตซ์ โอเค อ่า สมการของความถี่บีดก็คือ เอฟ บี เท่ากับ absolute เอฟ สอง ลบ เอฟ หนึ่ง นะ เมื่อเราต้องการ เอฟ บี เท่ากับ ห้า เราก็มาดูว่า เอฟ หนึ่ง เท่าไหร่ เอฟ สอง เราใช้เท่าไหร่ ในที่นี้ถ้าผมให้ เอฟ สอง เป็น สี่ร้อยสามสิบห้า นะครับ เอฟ หนึ่ง ของผมที่เป็นไปได้ มันจะมีสองค่าก็คือ สี่ร้อยสี่สิบ กับ สี่ร้อยสามสิบ ถ้าผมใช้ สี่ร้อยสี่สิบ มันก็จะติดลบ ห้า เฮิรตซ์ใช่ไหม แต่พอใส่ค่า absolute เข้าไปเนี่ย มันก็จะได้ เอฟ บี ออกมาเป็น ห้า ถ้าผมใช้ เอฟ หนึ่ง เท่ากับ สี่ร้อยสามสิบ พอใส่ค่า absolute เข้าไป อ่ะ ลบกันออกมา ก็จะได้เป็น สี่ร้อย ไอ้ก็จะได้ เอฟ บี เท่ากับ ห้า เฮิรตซ์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นส้อมเสียงที่ใช้ได้จะมีค่าความถี่ สี่ร้อยสี่สิบ กับ สี่ร้อยสามสิบ แล้วก็มาดูว่าอันไหนความถี่ สี่ร้อยสามสิบ กับ สี่ร้อยสี่สิบ ก็จะมี B กับ C ถูกไหมครับ แต่เขาบอกว่า เอ่อ ส้อมเสียงใดจะมีความถี่เป็น อ่า แล้วเขาถามว่าจะมีความดังกี่ครั้งใน สอง วินาที ก็คือใน สอง วินาทีเนี่ย มันจะดังกี่ครั้ง ก็แน่นอนถ้า เอฟ บี เป็น ห้า ก็คือ ห้า เฮิร์ตซ์ใช่ไหม ห้า เฮิร์ตซ์ก็คือ ห้า ครั้ง ต่อวิ เออ ห้า ครั้งต่อวิ เพราะฉะนั้นสองครั้ง เพราะฉะนั้น สอง วิ สอง วิจะเป็นกี่ครั้งครับ สอง วิก็ต้องเท่ากับ สิบ ครั้ง เราก็มาดูว่าอันไหนที่มันดัง สิบ ครั้ง ก็จะมีแค่ สอง ช้อย แต่ที่เราเลือกไว้มี B กับ C ใช่ไหม B กับ C ที่เป็นไปได้ D เนี่ยเป็นไปไม่ได้ D ตัดทิ้งเลย ก็จะมีแค่ C นะ ก็จะเหลือแค่ C ถามว่า B ตอบ B ได้ไหม ตอบ B ในข้อที่เขาเรียกว่าความถี่บีท ห้า เฮิร์ตซ์ได้ แต่อันส่วนไหนที่มันผิดก็คือตรงนี้ฮะ ตรง ห้า ครั้งนี้ผิด เพราะว่าเขาถาม เขาถามจำนวนครั้งใน สอง วิ เขาไม่ถามจำนวนครั้งใน หนึ่ง วิ ถ้าถามจำนวนครั้งใน สอง วิ ต้องตอบข้อ สาม ครับ ตอบ C เพราะว่ามันตอบ สิบ ครั้ง แล้วก็ส้อมเสียง C เนี่ยเป็นไปได้ก็คือความถี่ สี่ร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ โอเคนะ ข้อนี้ตอบข้อ สาม นะครับ ไปดูข้อต่อไป